การคิดนึกเรื่องใดก็ตามมันคือความนึกคิดของเราทั้งนั้นใช่ไหม เพราะตัวมนุษย์คนเราเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยก็คือมีรูปธาตุร่างกายที่นั่งอยู่นี้ มีจิต แล้วก็มีนามธรรมต่างๆที่จิตไปรับรู้ใช่ไหมทุกคนมีความคิดความปรุงแต่งนะความจำความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะ รู้สึกอยู่กับกายก็มี รู้ลมหายใจรู้กายเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนยืนรู้ว่ายืนอย่างนี้ นะ ยืนเดินนั่งนอนเรารู้ตัวจิตอยู่กับกาย นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงให้เราเนี่ยระมัดระวังความคิด พระองค์จึงตรัสว่าถ้าความคิดอกุศลเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยเปรียบพระองค์เปรียบเหมือนอะไร ไฟที่กำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าหรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะเราอยู่ นะ ถ้าไฟไหม้ โพรงเสื้อผ้าของเราเราทำอย่างไรอยู่ ต้องรีบดับ นะ ถ้าเรานั่งอยู่อย่างนี้มีใครเอาไฟแช็กมาลนให้ไฟไหม้เสื้อผ้าเราอยู่ได้ไหมไม่ได้ รีบดับทันทีเลยบ่อน้ำนี่ได้ใช้แน่นอนนะอืมนะ ใช่นะ เนี่ย ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าถ้าอกุศลเกิดขึ้นให้นึกอย่างนี้เลย ให้นึกอย่างนี้เลยเพราะนั่นคือ อัตภาพที่เธอกำลังจะได้แล้ว <coughs> เนี่ยพวกเราต้องชัดในตรงนี้นะ เพราะนี้คือตัวคำว่าสักกายะหรือสักกายันตะ ความถือว่าตัวเราของเรา เราก็จะได้รู้ครบทุกตัวไงว่าความเป็นเราเนี่ยมีกี่ตัวมีอะไรบ้าง ไม่งั้นคนจะรู้สึกแต่ว่าความเป็นเรานี่กันเนี่ยฉันร่างกายเนี่ย เหมือนมาคันธยะบอกว่าความไม่มีโรคคือนิพพาน บอกไหนความไม่มีโรคเป็นยังไง บอกนี่ไงตอนเนี้ย นะผิวพรรณยังดีสบายเนื้อสบายตัวเนี่ยความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐและเป็นนิพพานละ เนี่ย เขาก็บอกร่างกายที่ไม่มีโรคเนี่ยคือนิพพาน นะคือลาภอันประเสริฐละ เนี่ย แต่ผู้เจ้าบอกเนี่ยปุถุชนมันเอาคำของผู้เจ้าไปใช้ นะ ซึ่งจริงๆการไม่มีโรคคือนิพพานคือการไม่มีอุปทานในขันธ์ห้า นั่นคือความไม่มีโรค ไม่ใช่ความไม่มีโรคทางกายแค่นี้ นะมันน้อยไปนั่นมันแค่ความเห็นของปุถุชน นะที่คิดเอาเพียงแค่นั้น เห็นไหม นั้นมาคันธยะก็เลยเหมือนกับบุรุษตาบอดแต่กำเนิด นั้นเวลาเราคิดเรื่องอะไรนิดนึงเนี่ยปุ๊บถ้าคิดอกุศลเนี่ย เกิดขึ้นละ นะ อบายเกิดขึ้นแล้วแก่เราอบายคืออะไรการไปที่ชั่ว ทุคติการไปที่ชั่วนะการถูกทรมานการไปที่ต่ำเนี่ย การที่เรากำลังนำไปสู่ถูกนำไปสู่ที่ต่ำเกิดขึ้นแล้ว นะ เพราะ ตัณหาของเราเองเป็นตัวพาไป ตัณหาของสัตว์ที่ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไง พอวัชชาถามพระศาสดาว่าเมื่อสัตว์เนี่ยมีกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์คือผู้ยึดติดยังไม่ได้กายใหม่ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ <coughs> พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหา แล้วนายกไปได้กายใหม่ จะเป็นตัณหาของนายกหรือนายขอ ก็ต้องเป็นตัณหาของนายกไม่ใช่นายขอ นายขอฆ่าคน นะบาปกรรมจะมาตกอยู่กับนายกไหม ไม่เกี่ยวนะ อ่า ดังนั้นถ้า นายขอฆ่าสัตว์บาปกรรมก็ตกอยู่กับนายขอเป็นตัณหาของนายขอ ไม่ใช่นายก ดังนั้นความอยากใครความอยากมัน จึงไม่มีเจ้าเวรนายกรรมที่สั่งให้เราไปเกิดตรงนี้ไปลงนรกไปขึ้นสวรรค์ ไปเป็นมนุษย์แต่ความอยากของเราเองเป็นตัวนำพาจิตของเราไป เมื่อสัตว์นั้นยังเป็นสัตว์อยู่คือยังเป็นผู้ยึดติดอยู่ก็จะยึดติดเกาะจิตดวงใหม่ แล้วจิตดวงใหม่ก็จะไปตั้งอาศัยในผืนนาใหม่ ผืนนาใหม่นั้นก็คืออารมณ์ความนึกคิดของเรานั่นเอง ดังนั้นอารมณ์ความนึกคิดของเราที่เป็นอกุศลที่เกิดการเบียดเบียน คืออกุศลกรรมบทสิบทั้งหลาย เกิดขึ้นในใจเรา แล้วเราไม่รีบละนันทิไม่รีบดับ ไม่รีบยังอกุศลนั้นให้ตกไปโดยเร็วที่สุด เราก็จะเกิดอนุสัยความเคยชิน ในการเพลินและพอใจกับอารมณ์นั้น ในการเสพคบในการผูกติดกับอารมณ์นั้น ที่พระองค์เรียกการผูกติดนี้ว่าสัญโยคะ นะแปลว่าการผูกจิตติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน และผลของ จิตที่เข้าไปตั้งอาศัยในผืนนานั้น ก็คือผลของกรรมผลของผืนนา เรียกว่าเป็นวิบาก สัตว์ก็เลยรับวิบากกรรมผลของกรรม สัตว์ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ไม่ใช่รับกรรมอย่างนั้นต้องรับผลของกรรมอย่างนั้น <coughs> นะ นั้นเมื่อเมล็ดพืชตกลงไปบนผืนนาเลว ต้นพืชก็โตขึ้นมาไม่ดี นะ เมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาดีต้นพืชก็โตมาดีโตมาเร็ว นะ นี่เป็นผลของผืนนาผลของกรรมเพราะกรรมคือผืนนา นะ ผลของผืนนาจึงส่งมาที่ ต้นพืชที่เมล็ดพืช ซึ่งงอกขึ้นมาเป็นต้น เมล็ดพืชเปรียบด้วยวิญญาณแต่เป็นวิญญาณของ ผู้ยึดติด ที่เข้ามายึดแล้ว จึงเป็นวิญญาณที่มีเจ้าของแล้ว พระองค์จึงเรียกวิญญาณนั้นว่าเป็นวิญญาณของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกกำลังแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ นั้นสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป แต่ท่องเที่ยวโดยเข้าไปยึดถือวิญญาณวิญญาณนั้นจึงเป็นวิญญาณของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแต่คนท่องเที่ยวไปคือสัตว์ วิญญาณไม่ได้เป็นผู้ท่องเที่ยวไปวิญญาณมีการเกิดขึ้นมีการดับไปตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลานะ สัจจะความจริงเป็นอย่างนี้นะอืม นั้นก็ให้เราเข้าใจ เรื่องของ กรรมเรื่องของภพเรื่องของวิญญาณฐิติ เรื่องของบุญบาปนะ ที่ ติดตัวเราไป ตราบเท่าที่เรายังถอนอุปทานในขันธ์ห้าไม่ได้ นั้นพระองค์จึงในพระสูตรจึงให้สร้างบุญ เพื่อเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า นะ แต่ถ้าโยมเป็นผู้ที่ละแล้วจากขันธ์ห้า โยมก็ สบายๆไม่ต้องสร้างอะไร นะ พระผู้มีพระภาคแนะนำให้ทำอะไรเจริญสติปัฏฐานสี่นะ อ่าซึ่งสติปัฏฐานสี่พระองค์จึงเรียกว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริงนะเป็นกองกุศลที่แท้จริงกุศลาสี นิวรณ์ห้าคืออกุศลาสีคืออกุศลที่แท้จริง นะ และสิ่งเหล่านี้เป็นตัวนำพาเราไปคติภพต่างๆในคติห้า ถ้าเป็นอกุศลก็ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าเป็นกุศลก็เป็น มนุษย์เทวดา นะ แต่ถ้าเรารู้ข้อธรรมยิ่งกว่านั้นมรรคมีองค์แปด ก็จะเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว อันประพฤติแล้วเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะ อ่านั้นก็พระองค์ก็นะฝาก ข้อธรรมต่างๆเอาไว้นะ ก็ฝากให้เราตรงนี้มีใครสงสัยข้อธรรมอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย นะ